เรียนหมอเรียนพยาบาลมาก็สามารถมาเป็นแอร์ได้นะคะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ ในคลิปนี้นะคะพี่จูนทำมาเพื่อน้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะคะ ทั้งคนที่เรียนอยู่ในช่วงมัธยมแล้วก็มหาลัยนะคะ รวมไปจนถึงคนที่เรียนจบแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะทำตามความฝันของตัวเองที่อยากจะมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ต้องฟังเลยค่ะคลิปนี้ น้องๆคะน้องๆพอเดาได้ไหมคะว่า คณะอะไรคนที่เรียนสาขาอะไรมา จบแล้วเนี่ยมาสมัครเป็นแอร์โฮสเตสจะได้เปรียบกว่าคนอื่นๆ พอเดาได้ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือคนที่เรียนหมอเรียนพยาบาลมานั่นเองค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเนี่ยนะคะ จะมี skill ทางด้านการรักษาช่วยชีวิตผู้ป่วยนะคะ ดูแลผู้ป่วยได้ รักษาคนป่วยได้นะคะ วินิจฉัยอาการป่วยได้ ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆกับอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะ เพราะว่าอาชีพแอร์โฮสเตสเนี่ยหน้าที่หลักเลยนะคะ เราไม่ได้ มีไว้เพื่อที่จะบริการเสิร์ฟอาหารให้กับผู้โดยสารอย่างเดียวนะคะ หน้าที่หลักของเราก็คือดูแลด้านความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารค่ะ มันไม่ใช่แค่ความปลอดภัยบนเครื่องบินที่ว่าเราจะต้องช่วยอพยพออกจากเครื่องบินเวลาที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินเครื่องตกไฟไหม้เกิดนู่นเกิดนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เราต้องดูแลผู้โดยสารที่มีอาการป่วยบนเครื่องด้วยนะคะ หรือได้รับบาดเจ็บเวลาที่อยู่บนเครื่องบินนะคะแอร์โฮสเตสเนี่ยแหละค่ะจะต้องเข้าไปดูแลผู้ป่วยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเลยตั้งแต่แบบปวดหัวไม่สบายเมาเครื่องไปจนถึงแบบหัวใจวายนะคะ แผลไฟไหม้ผุพองน้ำร้อนลวก แผลผ่าตัดไส้ติ่งอักเสบ ต้องทำทุกอย่างดูแลทุกอย่าง ใครเป็นอะไรมาก็ต้องทำให้ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นเครื่องมาแล้วเราก็ต้องดูแลให้ได้ ยิ่งช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครป่วยติดเชื้อโคโรนาไวรัสมานะคะ เราก็ต้องมีวิธีการจัดการดูแลคนป่วยจะแยกยังไง เราต้องทำให้ได้ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะอาชีพหมอพยาบาลนะคะ คนที่เรียนจบหมอเรียนจบพยาบาลมาเนี่ยจึงจำเป็นอย่างมากเกื้อหนุนอย่างมากต่อการที่จะเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ใครที่เรียนจบหมอพยาบาลมาสมัครแอร์โฮสเตสเนี่ย ก็มีความเป็นไปได้สูงมาก
ก็มีความเป็นไปได้สูงมาก
ว่ากรรมการจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ บางคนอาจจะกังวลว่าเอ้ยตัวเตี้ยไปไหมหรือว่า ภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือว่าอาจจะไม่ผ่านเกณฑ์หลาย ๆ ด้านก็มีความกังวลไป แต่พี่จูนเชื่อว่าคนที่เรียนจบหมอพยาบาลมาเนี่ยค่ะ คือมันได้สิทธิพิเศษ มันได้เปรียบกว่าคนอื่นอยู่แล้ว มันได้เปรียบยิ่งกว่าคนที่ได้ภาษาที่3อีกนะคะ กรรมการเขาก็จะอาจจะทำเป็นมองไม่เห็นนะคะว่า เอ้ย สูงไม่ถึง หรือว่าภาษาอาจจะไม่เก่งมาก แต่ว่า เฮ้ย เขาดูแลผู้ป่วยได้อะมันเป็นแบบสิ่งที่ คนส่วนน้อยทำได้ค่ะ อาชีพอื่นเนี่ยคนที่เรียนสาขาอื่นจบคณะอื่นมาทำไม่ได้หรอกค่ะ ดูแลผู้ป่วยไม่ได้หรอก เห็นเลือดก็จะเป็นลมแล้วหัวใจจะวายแล้ว เห็นคนป่วยก็ตกใจตื่นเต้นมือสั่นแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้ว แต่ว่าคนที่เป็นหมอเป็นพยาบาลมาเขาจะนิ่งมากเขาเห็นจนชินเขาเรียนมา เขารู้ว่าจะต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์มากๆกับอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะ น้องๆรู้ไหมคะว่าในสายการบินของพี่จูนเนี่ยมีทั้งหมอนะคะ ทั้งหมอที่รักษาคนไข้ที่เป็นคนทั่วไปธรรมดา แล้วก็มีทั้งหมอรักษาสัตว์นะคะ สัตวแพทย์ก็มี มีทั้งเภสัชกรนะคะ มีทั้ง หมอฟันนะคะ ทันตแพทย์ก็มา มีทั้งหมอที่เป็นแพทย์แผนจีนนะคะ หมอฝังเข็มรักษาคนไข้ไปเรียนจบจากประเทศจีนมาเลยนะคะ ฝังเข็มได้นะคะ คุยภาษาจีนได้ แล้วก็มีทั้งพยาบาลนะคะที่ผันตัวมานะคะ ไม่อยากเป็นหมอไม่อยากเป็นพยาบาลแล้ว อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสอยากจะเป็นสจวตนะคะ แล้วก็มีนักบินด้วยนะคะ มีหมอที่ลาออกจากหมอนะคะ ไม่อยากเป็นหมอแล้วมาสมัครเป็นนักบินก็หลายคนเลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราไปบินนะคะ แล้วเจอผู้ป่วยบนเครื่องบินแล้ว ถ้าเราได้มีโอกาสบินกับคนที่เรียนจบหมอพยาบาลมาเนี่ย ก็จะอุ่นใจมากเลยว่า โอเค เรามีคนที่สามารถที่จะปรึกษาได้ นอกเหนือจากสิ่งที่เราเรียนมา นอกเหนือจากสิ่งที่เรา train มาใน safety manual ของเราแล้วเนี่ย วิธีการปฐมพยาบาลต่างๆ ที่ทุกคนต้องเรียนมาแล้วเนี่ย มันก็มีอะไรมากกว่านั้นเยอะนะคะ คนป่วยมีหลายอาการมากมาย เราไม่สามารถวินิจฉัยอะไรได้ เราไม่สามารถดูแลอะไรได้มาก นอกจากการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เวลาที่ไปบินกับคนที่จบหมอพยาบาลมา เราก็จะอุ่นใจว่าเราปรึกษาเขาได้ เขายังให้คำแนะนำเราได้ ทั้งเรื่องการให้ยาต่างๆนะคะ ว่าควรจะให้ยาตัวไหนดีที่มีอยู่ในกล่องปฐมพยาบาลของเรานะคะ หรือว่าการวินิจฉัยอาการว่าอันนี้ควรจะ เป็นโรคอะไรกันแน่ เราจะต้อง take action ยังไง ควรจะ serious มากแค่ไหนอะไรยังไง ควรส่งต่อเรียกรถพยาบาลดีไหมอะไรยังไง คือก็อุ่นใจปรึกษาเขาได้ นักบินบางคนที่เป็นหมอนะคะ พี่จูนอาจจะต้องแบบโทรเข้าไปถามเลยว่าพี่คะช่วยให้คำแนะนำหน่อยว่าถ้าเกิดอาการอย่างนี้ขึ้นมา จะต้องรักษายังไงดูแลยังไง บางคนเป็นหมอจบ ทางด้านที่เป็นพวกผิวหนังหมอผิวหนังหมอที่แบบว่า รักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลผิวพรรณทำเลเซอร์ต่างๆ อย่างน้อยเขาก็เรียนพื้นฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับกายวิภาคศาสตร์เกี่ยวกับการรักษาคนไข้มาบ้างนะคะถึงแม้ว่าเขาจะเรียนเฉพาะทางทางด้านผิวหนังมา เขาก็ยังมีความรู้มากกว่าเราอยู่ดีนะคะ ก็จะอุ่นใจว่าไปบินกับเขาแล้วเราก็จะ อย่างน้อยมีที่ปรึกษานะคะ อย่างน้อยสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้มโนไปเองว่าคนนี้เป็นนู่นเป็นนี้แล้วก็ให้ยาผิด ซึ่งมันก็เสี่ยงมันก็อันตรายนะคะ และที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ นอกจาก ทั้งหมอและพยาบาลจะได้เปรียบแล้วในการมาสมัครเป็นแอร์สจวตนักบินนะคะ อาชีพเหล่านี้นะคะ มันยังมีผลทำให้พอมาเป็นแอร์โฮสเตสแล้วนะคะ ยังสามารถทำให้เขาอะได้ก้าวหน้านะคะ เลื่อนตำแหน่งขึ้นในหน้าที่การงานอีกด้วยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นแอร์นะคะ ที่เรียนจบพยาบาลเรียนจบหมอมาเนี่ย เขาก็มักจะผันตัวมาเป็นครูสอน Safety และ First Aid ค่ะ ในการ train ของลูกเรือแต่ละปีนะคะ จะต้อง train หลักๆ 2 เรื่องก็คือมี 1 Safety แล้วก็ 2 คือ First Aid นะคะ คนที่เป็นพยาบาลเป็นหมอเนี่ยนะคะ ก็จะผันตัวมาเป็นครู First Aid ค่ะ หลักๆต้องสอนในเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้กับผู้โดยสารนะคะ สอนการปั๊มหัวใจ สอนการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในแบบต่างๆสำหรับโรคต่างๆนะคะ รวมไปจนถึงเล่าเคสต่างๆที่เขาเคยเจอมานะคะ ทั้งเคสที่ตอนที่ทำงานอยู่โรงพยาบาลตอนที่ฝึกงานหรือว่าตอนที่เป็นนักศึกษาก็ตามนะคะ เอามาแชร์เคสกันในห้องเรียนเนี่ยมันก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้น เราไม่ได้จำกัดตัวเองแค่ว่าอยู่บนเครื่องแล้วเราเจอเคสแค่นี้ เราก็รู้แค่นี้ แต่เราอาจจะต้อง รับฟังเคสอื่นๆจากของคนอื่นเพื่อมาปรับใช้กับเคสของตัวเองด้วยนะคะ ในอนาคตเราอาจจะเจอคนป่วยหลากหลายรูปแบบเราก็สามารถนึกถึงคนอื่นที่เขาเคยเจอมา แล้วก็มาแชร์เคสกันในห้องเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ครูพยาบาลก็จะสอนก็จะแนะนำเรื่องต่างๆให้เราเพิ่มมากขึ้น ให้ความรู้กับเราเพิ่มมากขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่จูนก็สรุปเลยว่าคนที่เรียนจบหมอพยาบาลมานะคะ 1 เลยนอกจากจะได้เปรียบแล้วตอนที่สมัครแอร์ 2 ก็คือได้มีโอกาสเลื่อนขั้นนะคะ ได้มีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ ถ้าไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองแค่การเป็นลูกเรือ หรือว่าตำแหน่งนักบินที่ทำงานบินอยู่บนเครื่องบินนะคะ ก็สามารถที่จะ พัฒนาตัวเองก้าวหน้ามากขึ้นมาอยู่ในออฟฟิศนะคะ ไปบินบ้างไปเช็ค flight บ้างนะคะทำงานในออฟฟิศบ้างแล้วก็ไปสอนลูกเรือนะคะ สอนแอร์โฮสเตสสอนนักบิน รวมทั้งสอนพนักงานตั้งแต่ภาคพื้นนะคะ ground staff ทุกจังหวัดทุก station ที่สายการบินเปิดด้วยนะคะ คือสอนทั้งหมดเลย โอกาสได้เงินมันก็สูงกว่า เพราะว่าได้ทั้งค่าบินด้วยได้เงินเดือนด้วยทำงานออฟฟิศก็ได้เงิน มาสอนก็ได้เงินนะคะ ได้หลายอย่างเลย โอกาสก้าวหน้าในการทำงานมีมากกว่าแน่นอนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ คนที่เป็นพยาบาลมานะคะ โดยเฉพาะน้องๆผู้หญิงเนี่ยที่เรียนพยาบาลมานะคะ หรือว่าน้องๆผู้ชายนะคะ ที่เรียนบุรุษพยาบาลมาแล้วอยากมาเป็นสจ๊วตก็มาเป็นได้นะคะ ไปพบกับพี่จูนใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย